เคยไหมคะ อยู่ๆก็คิดถึงเพื่อนคนหนึ่ง แล้วเขาก็โทรมาค่ะ หรือแค่นึกถึงว่าช่วงนี้อยากได้งานใหม่ แล้วไม่กี่วันก็มีคนแนะนำงานเข้ามาให้ค่ะ หลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญนะคะ แต่จริงๆแล้วค่ะ นี่อาจเป็นหลักฐานเล็กๆว่ากฎแรงดึงดูดกำลังทำงานค่ะ เดียอยากพาคุณมาทำความรู้จักกับพลังที่เปลี่ยนชีวิตคนมากมายทั่วโลก ที่เรียกว่า law of attraction หรือกฎแรงดึงดูดค่ะ และสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้มันได้ผลจริงๆในชีวิตคนธรรมดาอย่างเราก็คือความสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่เชื่อ แต่ต้องฝึกทุกวันเหมือนสร้างกล้ามเนื้อแห่งความมั่งคั่งค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ากฎแรงดึงดูดคืออะไรค่ะ กฎแรงดึงดูดหรือ law of attraction ค่ะ คือกฎธรรมชาติที่บอกว่าสิ่งที่คุณคิดและรู้สึกบ่อยที่สุดคือสิ่งที่จะดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ พลังงานในจักรวาลทั้งหมดนะคะ สั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา รวมถึงความคิดและอารมณ์ของเราด้วย เมื่อคุณคิดในเชิงบวกค่ะ รู้สึกดีมีความเชื่อมั่น คุณจะปล่อยคลื่นพลังงานที่อยู่ในระดับสูง ซึ่งดึงดูดสิ่งดีๆ ที่อยู่ในคลื่นเดียวกันเข้ามา ในทางกลับกันค่ะ ถ้าคุณคิดว่าฉันไม่มีเงิน ฉันกลัวล้มเหลว คุณก็จะยิ่งดึงดูดเหตุการณ์และผู้คนที่ยืนยันว่าใช่แล้ว คุณไม่มีเงินจริงๆ หรือคุณล้มเหลวเข้ามาค่ะ เดียขอย้ำว่ากฎนี้ไม่เลือกปฏิบัตินะคะ มันไม่สนว่าคุณอยากได้หรือไม่อยากได้ แต่มันจะดึงดูดสิ่งที่คุณโฟกัสบ่อยที่สุดเข้ามาค่ะ เดียจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เรื่องของกฎแรงดึงดูดค่ะ เขาบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากันค่ะ นี่คือประโยคหลักในหนังสือ Law of Attraction ค่ะ บอกว่าสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากันค่ะ ในหนังสืออธิบายไว้อย่างชัดเจนว่ากฎแรงดึงดูดเป็นกฎพื้นฐานของจักรวาลค่ะ เหมือนกับแรงโน้มถ่วงค่ะ ที่มันมีอยู่แล้ว และทำงานอยู่ตลอดเวลา โดยไม่สนใจว่าเรารู้หรือว่าไม่รู้นะคะ เห็นหรือว่าไม่เห็นก็ตาม มันก็จะตอบสนองต่อพลังสั่นสะเทือนหรือ vibration ของเราเสมอ และความคิดของเราค่ะ คือสิ่งที่มีพลังสั่นสะเทือนมากที่สุด เมื่อเราคิดอะไรซ้ำๆค่ะ ความถี่ของคลื่นพลังงานนั้นก็จะยิ่งแรงมากขึ้น และเริ่มดึงดูดสิ่งที่ตรงกันเข้ามาค่ะ เดียเห็นด้วยกับแนวคิดที่ว่านะคะ you attract what you are ค่ะ not what you want หรือแปลง่ายๆนะคะ ก็คือคุณดึงดูดในสิ่งที่คุณเป็นค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ เพราะบางคนค่ะ บอกว่าฉันอยากรวยค่ะ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความกลัว ความขาด ความไม่พอค่ะ นั่นหมายความว่าพลังที่ส่งออกไปคือความขาดแคลน ซึ่งจะยิ่งดึงดูดเหตุการณ์ที่ยืนยันว่าคุณขาดแคลนจริงๆค่ะ ตัวอย่างจากหนังสือนะคะที่จะช่วยให้เห็นภาพของกฎแรงดึงดูดมากยิ่งขึ้นค่ะ ในบทต้นๆของหนังสือค่ะ เขาได้ยกตัวอย่างไว้ว่าถ้าคุณตื่นมาแล้วอารมณ์ไม่ดีนะคะ อย่างเช่นปวดหัว หงุดหงิดบ่อย แล้วคุณไม่เปลี่ยนความรู้สึกนั้นค่ะ มันจะกลายเป็นห่วงโซ่ของเหตุการณ์ลบทั้งวัน คุณจะเจอรถติด เจ้านายดุ ลูกค้าบ่น หรืออะไรก็ตามค่ะ ที่เป็นในเรื่องของพลังงานลบ เพราะคุณได้ส่งคลื่นพลังงานแบบนั้นออกไปค่ะ จักรวาลก็จะตอบกลับด้วยเหตุการณ์ที่ตรงกับความรู้สึกนั้นกลับมา เดียเคยเจอแบบนี้จริงๆนะคะ วันที่เดียตื่นขึ้นมาแล้วก็หงุดหงิดค่ะ เพราะว่าฝันร้ายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันอาจจะยังค้างคาอยู่ในจิตใจ แล้วก็ไม่ได้รีเซ็ตใจตัวเองค่ะ พอไปเจอปัญหาที่ทำงานค่ะ ก็ยิ่งเครียด ปรากฏว่าทั้งวันค่ะ ก็มีแต่เรื่องปวดหัว ถ้าใครเคยรู้สึกว่าทำไมมันซวยทั้งวันนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ กฎแรงดึงดูดมันทำงานแล้วค่ะ คีย์ของพลังดึงดูดอยู่ตรงนี้ค่ะ มันคือความคิดบวกความรู้สึกค่ะ จะเท่ากับพลังดึงดูด หนังสือเล่มนี้ค่ะ ไม่ได้สอนให้เราคิดบวกแต่แบบท่องๆจำอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เน้นว่าความรู้สึกเป็นตัวเร่งพลังดึงดูดค่ะ ต่อให้คุณนะคะพูดว่าฉันมั่งคั่งวันละร้อยรอบ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่จริงค่ะ พลังงานที่ส่งออกก็จะยังเป็นความไม่เชื่อค่ะ ดังนั้นค่ะจึงต้องเริ่มจากการที่เปลี่ยนความรู้สึกของคุณให้สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการ เช่น ถ้าคุณอยากมีเงินค่ะ ลองนึกถึงความรู้สึกตอนที่มีเงินใช้เหลือเฟือค่ะ ถ้าคุณอยากได้บ้านค่ะ ลองจินตนาการถึงกลิ่นกาแฟในบ้านใหม่ๆ หรือโซฟานุ่มๆที่คุณนั่งค่ะ เดียชอบประโยคหนึ่งค่ะ ที่พูดว่า you are the creator of your own reality ค่ะ เพราะเหมือนมันตอกย้ำว่าทุกสิ่งในชีวิตเราสร้างขึ้นจากความคิดและความรู้สึกของเราค่ะ ในโลกของความเป็นจริง และนั่นคือพลังสูงสุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะมีได้ค่ะ ต่อมาค่ะ ความสม่ำเสมอ เท่ากับคำตอบที่แท้จริงค่ะ หนังสือค่ะ เขาไม่ได้สอนให้เราจินตนาการแค่หนึ่งครั้งแล้วจบนะคะ แต่ย้ำว่าความสม่ำเสมอคือกุญแจค่ะ เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อความต้องการชั่วคราว แต่จะตอบสนองต่อความถี่ที่คุณอยู่กับมันบ่อยที่สุด การใช้กฎแรงดึงดูดค่ะ ไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์ แต่คือการฝึกพลังงานภายในให้มั่นคงจนจักรวาลสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาค่ะ ความสม่ำเสมอคือหัวใจของการใช้กฎแรงดึงดูด หลายคนเข้าใจผิดว่าแค่นึกถึงสิ่งที่ต้องการวันสองวันค่ะ แล้วจักรวาลก็จะจัดการให้ทันที แต่ความจริงคือพลังแห่งความสม่ำเสมอต่างหากที่ทำให้กฎนี้ได้ผลค่ะ การดึงดูดเหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์ค่ะ ถ้าคุณปลูกแล้วรดน้ำทุกวันด้วยคำพูดดีๆ ความรู้สึกดีๆค่ะ และการกระทำที่สอดคล้องเนี่ย เมล็ดนั้นก็จะเติบโตเป็นต้นไม้แห่งความมั่งคั่งในที่สุด สิ่งที่คุณทำซ้ำทุกวันค่ะ คือการโปรแกรมจิตใหม่ การพูดคำยืนยันหรือว่า affirmation การเขียนเป้าหมาย การจินตนาการถึงสิ่งที่ต้องการ หรือแม้กระทั่งค่ะ การรับรู้สึกถึงการขอบคุณในทุกเช้าค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะ คือการสร้างความถี่ใหม่ที่จิตใจของคุณจะอยู่ในระดับเดียวกับสิ่งที่คุณต้องการ ทำไมความสม่ำเสมอคะคือหัวใจของการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ในโลกของพลังงานและการดึงดูดนั้นค่ะ ความถี่ที่เราปล่อยออกมาคือกุญแจสำคัญค่ะ เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อความต้องการชั่วคราวค่ะ แต่ตอบสนองต่อความรู้สึกซ้ำๆที่เราสร้างขึ้นทุกวัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมการตั้งเจตนาเพียงครั้งเดียวแล้วปล่อยไปเฉยๆ มักจะไม่ได้ผลค่ะ เพราะคลื่นสั่นสะเทือนของเรานั้น มันไม่มั่นคงแล้วก็แรงพอ ลองนึกถึงคลื่นวิทยุค่ะ ถ้าคุณอยากฟังคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า สมมุตินะคะ แต่คุณหมุนแล้วก็คุณหยุดแค่บางช่วงค่ะ แล้วก็กลับมาหมุนใหม่อีกที คุณจะได้ยินเสียงขาดๆหายๆ ไม่ชัด ไม่ต่อเนื่อง จักรวาลก็เหมือนกันค่ะ ถ้าคุณส่งคลื่นความถี่ความมั่งคั่งแค่ สอง นาทีต่อวัน แล้วกลับไปวิตกกังวลนะคะ ในอีก ยี่สิบสาม ชั่วโมงค่ะ สิ่งที่คุณส่งออกไปส่วนใหญ่ก็คือพลังแห่งความกลัวความขาด ซึ่งไม่ใช่ความมั่งคั่งเลย คุณผู้ฟังเห็นภาพมากขึ้นแล้วหรือยังคะ เดียคิดว่าค่ะหลายคนเข้าใจหลักของการดึงดูด แต่ลืมว่าพลังต้องการความต่อเนื่องด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ความตั้งใจ และนั่นคือสิ่งที่ความสม่ำเสมอมอบให้ได้ค่ะ ตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ สมมุติว่าคุณอยากมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท วันแรกค่ะ คุณจินตนาการอย่างชัดเจน รู้สึกดี มีพลังเต็มเปี่ยมเลย แต่วันที่สองเริ่มกังวลนะคะว่าจะทำได้จริงหรอ แล้ววันที่สามก็เริ่มเช็คยอดในบัญชี แล้วก็ถอนใจค่ะ ส่วนวันที่สี่ก็เลิกจินตนาการไปแล้วค่ะ เพราะว่าคิดว่ามันไม่เวิร์ก คุณกำลังดึงดูดอะไรอยู่จากเหตุการณ์ข้างต้นค่ะ คำตอบมันก็คือความกังวล ความลังเลค่ะ จักรวาลค่ะจะสะท้อนความลังเลและความกังวลกลับมาในรูปแบบของโอกาสครึ่งๆกลางๆ อย่างเช่นลูกค้าที่ยังไม่โอนเงินหรือแผนการที่ยังไม่ลงตัว ในทางกลับกันค่ะ ถ้าคุณยืนยันภาพความสำเร็จนั้นทุกวันค่ะ แม้จะยังไม่มีหลักฐานอะไรนะคะ แต่คุณรู้สึกได้จริงๆว่ามันกำลังมาค่ะ จิตใต้สำนึกจะเริ่มเปลี่ยน คุณจะเริ่มคิดแบบคนมีเงินค่ะ ตัดสินใจแบบคนมีความมั่นคง และนั่นคือจะเป็นการดึงดูดเหตุการณ์ใหม่ๆเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ เรามาดูความสม่ำเสมอในชีวิตจริงของคนสำเร็จกันบ้างค่ะ หลายคนนะคะไม่รู้ว่าโอปราห์วินฟรีค่ะ ใช้เวลาขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตทุกวันมาเกิน ยี่สิบ ปี เธอเคยกล่าวว่าการเขียน gratitude journal ทุกวันค่ะ ทำให้พลังงานชีวิตของเธอนิ่งสงบ และเปิดรับโอกาสใหม่ๆเสมอ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือวิล สมิธค่ะ ที่เคยพูดว่า if you stay ready ค่ะ you don't have to get ready ความหมายก็คือถ้าคุณเตรียมตัวพร้อมไว้เสมอแล้ว เมื่อโอกาสมาคุณก็จะพร้อมรับโอกาสนั้นนะคะ ได้เห็นด้วยกับประโยคที่เขากล่าวกับสิ่งนี้มากเลยนะคะ เพราะพลังงานของการพร้อมตลอดเวลาก็คือคลื่นความถี่แห่งความมั่งคั่งค่ะ ซึ่งดึงดูดสิ่งดีๆได้มากกว่าการหวังลมๆแล้งๆไปแบบไม่สม่ำเสมอ แล้วเราจะสร้างความสม่ำเสมอได้ยังไงนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ กำหนดกิจกรรมที่ยืนยันพลังบวก เช่น จด gratitude สามข้อค่ะ เขียน affirmation ค่ะ แล้วก็นั่งสมาธิวันละห้านาที ข้อที่สอง ทำเวลาเดิมทุกวันค่ะ เวลาเช้าและก่อนนอนเป็นช่วงที่จิตเนี่ยเปิดรับมากที่สุดค่ะ ข้อที่สาม เปลี่ยนวินัยให้เป็นนิสัยค่ะ เพราะเมื่อทำซ้ำๆพลังงานจะเปลี่ยนเป็นความถี่หลักในชีวิต ข้อที่สี่ จดบันทึกความเปลี่ยนแปลงค่ะ เพื่อเตือนใจตัวเองว่ามันได้ผลและเพิ่มพลังแห่งความศรัทธานะคะ กฎแรงดึงดูดค่ะ ไม่ใช่เวทมนต์ที่เห็นผลภายในชั่วข้ามคืนค่ะ แต่เป็นกระบวนการที่เปลี่ยนพลังงานภายในให้เราเนี่ยเสถียร ซึ่งความสม่ำเสมอคือปุ่มเปิดระบบนั้นค่ะ ถ้าคุณส่งคลื่นความรัก ความศรัทธา และความมุ่งมั่นทุกวัน ไม่ช้าก็เร็วค่ะ จักรวาลจะหาทางตอบสนองกลับมาในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิด และจำไว้นะคะว่าไม่ใช่ว่าคุณต้องทำให้สมบูรณ์แบบ แต่ขอให้คุณทำมันอย่างสม่ำเสมอ โลกจะตอบสนองคุณในแบบที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้คุณจำไว้ว่าความคิดคือเมล็ด ความสม่ำเสมอคือปุ๋ยค่ะ อย่าปล่อยให้ตัวเองคิดดีแค่วันเดียวค่ะ แล้วคาดหวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิด แต่จงฝึกคิดดี รู้สึกดี พูดดี ลงมือทำแบบที่คนมั่นใจว่าจักรวาลกำลังช่วยคุณอยู่ในทุกวัน ขอให้คุณจูนคลื่นชีวิตให้ตรงกับสิ่งที่คุณอยากได้ แล้วกฎแรงดึงดูดจะทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ